Ho, ho, ho! Merry Christmas!
รอบนี้นะคะธีมของเราจะเป็นคริสต์มาสดีกับคริสต์มาสเลวนะฮะมาดูกันว่าน้องๆเนี่ยเขาจะแต่งเป็นแบบไหนกันและบอกเลยว่ามีเงินรางวัลให้ด้วยซึ่งรอบแรกจะเป็นคริสต์มาสดีนะด้วยความที่เราเนี่ยอาจจะว่างนะวันนี้เป็นแจ๊ดเป็นกรรมการคนเดียวแล้วก็ไม่มีรอบสัมภาษณ์ด้วยเราจะขอแต่งเล่นๆบ้างแล้วกันเนาะคริสต์มาสดีนี่นี่แหละถูกนี่นี่แหละนี่แหละถูกต้องถูกต้องเหมือนต้นไม้คริสต์มาสที่มีผ้าสามสีผูกยังเป็นต้นไม้ไงต้นไม้ก็ให้ออกซิเจนต่อโลกนะก็เลยดีนะทุกคนง่ายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีนะคะทุกคนแล้วมาดูกันนะคะว่าน้องๆเนี่ยจะ create ความเป็นคริสต์มาสดีมาแบบไหนกันแน่นะคือต้องบอกก่อนว่าคอนเซปต์เนี้ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรกันแน่ ก็คือให้โจทย์น้องไปเลยว่าคริสต์มาสดีคริสต์มาสเลวไป present มาเดี๋ยวเรามาดูเองว่าอะไรคือยังไงเนาะไม่มีเกณฑ์ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นรู้สึกว่าชอบอันไหนคืออันนั้นแหละคือที่หนึ่งแล้วเราก็มีเงินรางวัลด้วยนะเพราะว่าเราจะแข่งกันสองรอบรอบแรกที่หนึ่งรับไปเลยสองร้อยรอบสองที่หนึ่งรับเลยสองร้อยแล้วก็จะมีรางวัลพิเศษจากสปอนเซอร์นะคะคือพี่ไนกี้นะคะก็คือจะได้คนละสามร้อยคือแต่รอบเนี่ยพี่ไนเขาพี่ไนกี้เขาจะเลือกคนที่เขารู้สึกว่าชอบมาหนึ่งคนแล้วคนนั้นก็จะได้รางวัลพิเศษก็คือสามร้อยบาทสองรอบเลยนะก็รวมแล้วมูลค่าเงินรางวัลของรอบนี้จะเป็น หนึ่งพัน บาทเลยนะคะทุกคนอีกสี่สิบวิเราจะได้เห็นแล้วนะคะว่าคริสต์มาสดีเป็นยังไงแฟชั่นโชว์เริ่มธีมคริสต์มาสดี คนแรก <laughs> เช็ดเถอะแล้ว ถูกต้นคริสต์มาสที่มีผ้าสามสีผูกอยู่ไงเมื่อหิมะตกในไทยนะคะนี่อันนี้คะแนนเต็มอ่ะคนต่อมาคนต่อมา <laughs> มาลายแครี่ <laughs> มาลายแครี่ใครกี่ดอกอิดช้ำแน่นอนเออเอ้ยไปหิมะเออเลิศว่ะเออขนตรงขนตาคือใช่คือมีความเล่นเหมือนมากคือเดินออกมารู้เลยคือด้วยความที่แบบชุดเนี้ยคือ iconic มากออกมาผมเผมหน้าเนอใช่เฮ้ยอันนี้เป็นเป็นเอลฟ์ปะหัวหน้าเอลฟ์ใจดีอ๋อ เหมือนเจอในตอนไปอีเวนต์เลยอ่ะมันมีแบบในเวเนี่ยที่อยู่ในแบบว่าในโรงงานของซานตาคลอสเออเป็น feel หัวหน้าเอลฟ์นะเออสวยสวยธีมคือคริสต์มาสจ๋ามากอ่ะคนต่อมาคนต่อมาอันนี้อะไร bell เหรอหรืออะไรอ่ะกระดิ่งซานต้าเออ เป็นเป็นกระดิ่งอ๋อเป็นกระดิ่งเลยคือสามารถที่จะเคาะได้ไหนขอดูหน่อยว่าเคาะแล้วเสียงจะดังไงนะและอะไรกันแน่ที่มันดังอยู่ในกระโปรงมันจะดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหรือเปล่าหรือจะดังโอ๊ย <laughs> คนต่อมาคนต่อมาเฮ้ยเมื่อกี้เก่งนะเป็นแบบตัวเลยอุ้ยกระดิ่งเหรออ๋อกระดิ่งไอ้นี่ป้าระฆังอ่ะระฆังอ่ะอ๋อต้นคริสต์มาสอ๋อนี่คือต้นคริสต์มาสเหรอเนี่ยเหมือนระฆังมากกว่าคือต้องบอกก่อนว่ามันเหมือนไอเนี่ยคือวันคริสต์มาสเขาจะมีกระดิ่งที่เขาพ่วงด้วยแบบดอกมงดอกไอ้ใบไม้สีเขียวๆอ่ะอันนี้เป็นใครอ่ะป๊อกแป๊ก skin คริสต์มาสอ๋ออ๋อไอเดนอ่าอันนี้มาเวเกมนะมาเวเกมอ่ะโอ้ยขาหักไปแล้วเหมือนอาม่าตอนนี้คือเหมือนอาม่าคือแต่งเหมือนอาม่ามากตอนนี้ไม่เหมือนป๊อกแป๊กเหมือนอาม่า <laughs> เหมือนหลานมาเมื่อกี้วาย วิโรจน์ของขวัญเยอะมากซันตี้เหรออ๋อซันตี้จริงด้วยเป็นซันตี้แสนสวยอืมมีความแบบว่าขนของขวัญมาย้ายบ้านนะคือต้องบอกก่อนว่าซันตี้ตัวเนี้ยเลิกกับซานตาคลอสแล้วกำลังย้ายของออกนะไปหาผัวใหม่คนต่อมาคนต่อมา <laughs> ทำไมนี่เหมือนจังวะ <laughs> เหมือนมาก <laughs> คือต้องบอกก่อนว่ามาลายอ่ะมันมีมาลายก่อนหน้านี้ไปแล้วแต่อันเนี้ยเหมือนจริง <laughs> เอ้ยอันนี้อันนี้เหมือนป่ะนักแคคเกอร์นักแคคเกอร์อุ้ยสวยว่ะ อุ้ยสวยมากสวยสวยสวยมากสวยมากเออแล้ว texture เขาคือแบบโอ้โห อันนี้โหดว่ะอันนี้คือแบบว่าเล่นเล่นผ้าเยอะมากซ้อนชุดเยอะมากแล้วสวยมากอันนี้อะไรนี่เรียบจังเลยอ่ะอันนี้คือซันตี้ซันตี้โยเยเหรอซันตี้ไปแจกของขวัญช่วยซานต้าแต่ไปหากิ๊กเลยแต่ <laughs> คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์น่ารักคอนเซ็ปต์น่ารักไปหาผัวใหม่นะก็เลยแอบแอบแอนนิดนึงได้สองอย่างเนาะได้แบบว่าทำความดีกับหาผัวใหม่เนาะ ว้ายอะไรพระเยซูเหรอใช่ปะ ว้าย เฮ้ยรอดอ่ะว่าอันนี้อันนี้ เฮ้ย ว่าตบมือเลยอ่ะ อันนี้คือแบบคาดไม่ถึงและเหมือนเดินออกมาคือเหมือนคือไม่ต้อง present รู้เลยว่าเป็นใครอันนี้อันนี้ใครอ่ะซานต้าโอ้หนวดเหรอ อันนี้คือหนวดใช่ไหมอ๋อ คือหนวดมันเยอะอ่ะเนาะแล้วก็มีความเป็นซานต้ายั่วยั่วเพศเสี่ยวเม็ดอยู่เออน่ารักนะเป็นซานต้าที่แบบว่าหุ่นเพรียวไม่อ้วนและไม่ตุบคนต่อมามาลายเยอะมาก มาลายต้องเป็น iconic ของเทศกาลนะคะทุกคนแต่ต้องบอกก่อนว่ามาลายที่แต่งออกมาเนี่ยตาตึงคนเมื่อกี้คือแบบมาลายจริงๆคือหน้าเป็นมาลายอันนี้ก็มีความเป็นคอสเพลย์มาลายก็ได้อยู่อ่าโปรยหิมะทุกคนเลยยีโดรู้แล้วว่าหิมะตกอ่ะคนต่อมาคนต่อมา อ่า อ่ะคุณ <laughs> คือตอนนี้มีในใจสองสามคนน่ะเลือกยากมากเลยอะจริงๆจะคิดว่าสามคนนี้น่าจะมีหนึ่งคนที่สปอนเซอร์น่าจะชอบอยู่คนหนึ่งเหมือนกันแหละโอเคต่อไปคือคริสต์มาสชั่วร้ายเราก็ต้องแต่งตัวบ้างสินะคริสต์มาสชั่วร้ายของเรานะฮะง่ายๆเลยแล้วก็คอนเซปต์ของเรานะฮะธีมของเรา signature ของเราคือผ้าสามสีห้ามลืมนี่นะทุกคนคริสต์มาสชั่วร้ายทุกคนอาจจะสงสัยว่าคืออะไรอ่ะมันชั่วร้ายยังไงวะอันเนี้ยจะแต่งเป็นอมยิ้มนะคะทุกคนอันนี้คืออมยิ้มข้างบนคือแบบว่าน้ำตาลดำๆก็คือที่จับนะเป็นไม้จับจริงๆจะเอาสีขาวแต่หากางเกงไม่เจอก็เลยเป็นสีดำแทนเป็นไม้จับสีดำแล้วก็พันผ้าไว้ด้วยนะคะเป็นผ้าแบบว่าห้ามอมนะมันมันไม่ดีนะอมแล้วฟันผุเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นคริสต์มาสชั่วร้ายเพราะว่ามันอมแล้วฟันผุเหลือเวลาหนึ่งนาทีนะทุกคนมาดูกันว่าคริสต์มาสชั่วร้ายของน้องๆเนี่ยจะเป็นยังไงคือต้องบอกก่อนว่าคนดูทางบ้านนะคะใครที่ชอบใครเนี่ยแล้วคิดว่าใครชนะลองพิมพ์มาดูซิคิดดิว่าคริสต์มาสดีเนี่ยใครจะชนะลองพิมพ์มาแล้วก็ดูดูไปพิมพ์ไปสิว่าใครจะชนะกันแน่นะแล้วคนที่ชนะเนี่ยตรงใจเราหรือเปล่าหรือว่าเหมือนกับแจ๊ดหรือเปล่านะคะทุกคนหมดเวลามาคริสต์มาสชั่วร้ายของเรานี่ลูกอมพิมพ์ก่อนว่าลูกอมลูกอมเพราะ มันทำให้ฟันผุอ่า <laughs> มันเลยชั่วร้ายไง <laughs> เลิศอุ้ยยมทูตเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะคือผีเหรอคืออะไรยังไงมันคิดว่ายังไงนะซาตาน not Santa อ๋อ ซาตาน not Santa อ่า เลิศคอนเซปต์เลิศมีความเล่นคำซาตานนะไม่ใช่ซานต้าเออก็เลยเป็นแบบว่ายมทูตมา อ่ะคนต่อมาคริสต์มาสที่ได้สีสันอ่าคนนี้แฝดน้องอ่าก็คือเป็นคอนเซปต์ที่ลิงก์กับอ่าก่อนหน้านี้นะคะเป็นเอลฟ์ที่ดีกับอันนี้คือเป็นตัวร้ายแต่เป็นพี่อ่ะคนต่อมาคนต่อมาเฮ้ยเฮ้ยเลิศอ่ะคือหนูเหรอราชาหนูอ๋อ ไอตัวร้ายจากเนี่ย Nutcracker อ่ะไอตัวร้ายอ่ะเออเหมือนว่ะแต่มันดูน่ารักไปไหมดูไม่ชั่วอะไรเลยดูเหมือนสจวต <laughs> เหมือนหนูที่แบบหนูดีอ่ะหนูที่แบบอยากเลี้ยงอ่ะแต่แต่งสวยนะให้คนนี้เขาแต่งเป็นอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะแคมปัสอ๋อปีศาจวันคริสต์มาสเออเฮ้ยได้ได้ได้คือหน้าดูมีความเป็นซาตานเล็บจงเล็บเจลยาวและชอบความรองเท้ารองเท้าคือดูมีเป็นความกีบซาตานมากเพราะว่าไอ้แคมปัสเนี่ยจะเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ปะเออได้นะแต่ถ้ามีชุดสีแดงกว่านี้ให้ดูมีความเป็นคริสต์มาสมันก็จะว้าวกว่านี้ คนนี้อะไรอ่ะมาลายไปออกบวชเหรอไม่ใช่อ๋ออะไรอ่ะถ้าลูกไม่ตริ้วแม่จะจับทำน้ำแดงแฟนต้าควีนนึกว่าใคร คือคือต้องบอกก่อนว่าคริสต์มาสกี่โมงคือชอบความที่เอามีมาเล่นนะแล้วคือหน้าเนอร์ลูกเลิกเนี่ยทำดีทำทำเหมือนแต่คริสต์มาสกี่โมงคนต่อมา อะไรอ่ะเจ้าหญิงหิมะเหรอคืออะไรอ่ะราชินีแห่งอาณาจักรน้ำสารภาพรักแต่ผู้ชายไม่เอาเลยจะลักพาตัวซานต้าฮะราชินีน้ำกี่โมง มันน้ำแข็งชัดๆแข็งโป๊กขนาดนี้แต่ชอบเนาะชอบแบบว่าคอนเซปต์เขาคือเลิศอยู่ นี่แหละนี่แหละแคมปัสแน่นอนแคมปัสแคมปัสที่แบบเคยเห็นแล้วก็สื่อถึงความเป็นคริสต์มาสมากๆเพราะว่าใส่ชุดซานต้าไปเลยและคือความแต่งหน้าแต่งตัวคืออีดอกอุ้ยเก่งอ่ะคืออันนี้อันนี้ทำสวยเลยทำแบบถึงอ่ะถึงมีความสื่อถึงมีความเป็นแบบทุกอย่างคือเป๊ะถูกถูกถูกทุกข้อนะจ๊ะคนต่อมา เฮ้ย ไอ Terrifier ไอหนังที่เพิ่งฉายอีดอกคือน้องสกายเนี่ยเป็นคนที่น่ากลัวคนหนึ่งมากๆและเขาเข้าสู่รอบ All Winner เลยนะจะว่าคนเนี้ยน่ากลัวน่ากลัวจริงๆแล้วคือเขามีความคิดที่เก่งมากคนเนี้ยยอมอันนี้แต่งเป็นกรินชัวร์กินชัดๆกินมาก อะไรอ่ะหุ่นเอลผีสิงหลุดออกมาบิดกีใส่ชะนีที่เปรียวๆ <laughs> เมื่อกี้คิดว่ากินอีดอกเป็นผีบิดกีอะไรก็ <laughs> งง อันนี้แต่งเป็นอะไรอ่ะ Evil Santa ใน Dress to Impress Event เวอร์ชันผู้หญิง อ๋อ ไอตัวร้ายไง ไอซานต้าเสี่ยวเม็ดที่อากาเมมอนเข้าสิง แต่ว่าอันนี้คือเวอร์ชันผู้หญิง เออสวยนะ เอ้ยบินกลับไปด้วย เหมือนปลาเมื่อกี้ เหมือนปลาในการ์ตูนเรื่องหนึ่ง อันนี้อะไรอ่ะ จิมมี่ เอลหักหลังซานต้าเลยฆ่าทิ้งอ่า อมาโหดว่ะเออมีเลือดเปื้อนหน้าด้วยเออเลิศอันนี้เลิศเลิศคนเนี้ยจิมมี่เนี่ยเขาจะแต่งเป็นซานต้ากับเอลก็คือเป็นคอนเซปต์เดียวกันนะลิงมาด้วยกันคนต่อมาอะไรอ่ะราชินีน้ำแข็งจากนิทานเด็กเดี๋ยวคือเอาดีๆป่ะคนเนี้ยแต่งเหมือนราชินีน้ำมากกว่าไอคนที่แต่งเป็นราชินีน้ำคนเมื่อกี้อีกไอคนเมื่อกี้เหมือนราชินีน้ำแข็งงงสับกันเหรอ <laughs> อะไรเนี่ยโลกนี้นี่ลูกอมได้เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ลูกอมก็ยังได้อยู่เหมือนเดิมนะทุกคน โอเคแล้วก็ถึงช่วงหาผู้ชนะเลยละกันนะแต่ว่าเดี๋ยวแจ๊ดเนี่ยจะมา recap ให้ทีละคนละกันนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างคนแรกนะคะแต่งเป็นมาลายแครี่นะ iconic ของคริสต์มาสก็ต้องบอกนะคะคนนี้ก็ออกมาก็รู้ว่าเป็นมาลายนะคะเพราะว่ามันก็ตรงกับคริสต์มาสเลยนะอุปกรณ์ในการแต่งเนี่ยอาจจะดูง่ายไปหน่อยนะแล้วก็ด้วยหน้าเนอร์เนี่ยอ่ะก็ไม่ได้เหมือนมาลายเต็มที่แต่ว่าก็รู้รู้ว่าเป็นมาลายก็น่ารักดีคนนี้เขาแต่งเป็นหัวหน้าเอลฟ์ก็คือการเล่นสีปีกจะรู้สึกว่าสวยน่ารักดีแล้วก็ถือของขวัญออกมาด้วยรองเท้าคือคริสต์มาสเลยในส่วนของมุมข้างนะคะจะก็ว่ามันก็ดูง่ายไปนิดนึงดูดูเรียบง่ายดีแต่โดยรวมทั้งหมดอะสวยดูเป็นเอลฟ์ดูเป็นแบบเอลฟ์ที่แบบเป็น fairy อะที่ไม่ใช่เอลฟ์ที่หูกลางๆเฉยดูเป็นหัวหน้าเอลฟ์จริงๆนะฮะคนนี้เขาบอกว่าแต่งเป็นกระดิ่งซานต้านะคะบอกเลยว่า create มากเป็นกระดิ่งมาเลยนะคะเป็นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาเลยแล้วก็อยากรู้มากเลยว่าข้างในอะเป็นกระดิ่งหรือเป็นไข่นะ อยากจะลองสั่นนะคะว่าแบบว่าข้างในเนี่ยจะร้องโอยไหมแต่ต้องบอกก่อนว่าคนนี้พอบอกว่าเป็นกระดิ่งเนี่ยก็เลยรู้ว่าเป็นกระดิ่งแต่ถ้าออกมาจริงๆอ่ะอาจจะงงว่าอะไรนะ bell หรือเปล่า bell แบบว่าเจ้าชายอสูรหรือเปล่านะเพราะกระโปรงคือมันใช่แต่พอบอกเป็นกระดิ่งปุ๊บเออเก่งมีความเป็น create ได้หัวเหือเนี่ยเป็นกระดิ่งที่ดูมีเป็นเหล็กอ่ะตามงานวัดอ่ะ get มามันไม่ใช่แค่แบบดำธรรมดานะมีแบบเห็นปะความแบบวงรีนู่นนี่นั่นนะก็ถือว่าเก่งมากคนนี้อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเขา present ว่าเป็นต้นคริสต์มาสแต่แจ๊ดอะมีกระดิ่งอันหนึ่งที่บ้าน feel แบบเนี้ยจะเป็นกระดิ่งเขียวๆเหลืองๆอย่างนี้เลยแจ๊ดรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเหมือนต้นคริสต์มาสเท่าไหร่คนนี้ต้องบอกก่อนว่าคนนี้เนี่ยเขาแต่งเป็นเกมไอเดนนะเป็น skin ของไอเดนและแจ๊ดก็รู้สึกว่าแต่งมา texture ต่างๆเนี่ยโอ้ยทำท่าดีๆดิ ทำท่านิ่งๆดิเออ texture ต่างๆสีเสือเนี่ยสวยนะดูก็ดูมีความเป็นคริสต์มาสแล้วหน้าก็ดูมีความเป็นไอเดนมีความเป็นป๊อกแป๊กได้นะฮะแต่ก็รวมๆเหมือนอาม่าเหมือนอาม่า เหมือนอาม่ามาแบบว่ามากายภาพแบบหนึ่งสองกระดิกไข่ฮึบฮึบเตะสองทีคนนี้คือซานตี้คือง่ายๆเลยคนนี้เข้ามาง่ายๆก็คือซานตี้หอบของขวัญมาก็คือไม่มีอะไรเยอะก็เป็นซานตี้เมียซานตาคลอสนะฮะทุกคนพยายามดู texture ด้านข้างอยู่อืมก็เป็นชุดคริสต์มาสธรรมดาใช่ไหมแต่รู้สึกสวยตรงข้างล่างจะเป็นมีความเล่นถุงน่องมีนู่นนี่นั่นเนี่ยข้างล่างเป็น texture เยอะข้างล่างสวยคนเนี้ย คือแกคือถ้าจะถ้าจะมาใน way ที่แบบแต่งเป็นมาลายอ่ะคือไม่ใช่แค่รูปร่างเหมือนไงหน้า มันต้องได้ แล้วคนนี้มันมาลายอะมึง มันมาลาย คือคนเนี้ยได้คะแนนจากแจ๊ดเยอะมากนะ คือแบบเขาเป็น iconic อยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่ทุกคนแต่งแน่นอนอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าใครแต่งถึงกว่ากัน ซึ่งในบรรดาสามคน อันนี้ชนะเลิศในมาลายแฮร์รี่ชนะเลย ชนะน็อกเลยและเหมือนมากนะ ความเยอะของชุดที่เขาซ้อนเข้าไปเนี่ยไม่ธรรมดา ค่อนข้างจะเยอะเลย รองเท้าด้วย มีรองเท้า มีแบบ fur ต่างๆนานา แขนเสื้ออะไรเงี้ย คือเขามีการซ้อนชุดจนมันออกมา ถามว่าเละไหมมันไม่เละ มันก็ดูเป็น nutcracker เลย และความ texture ตรงหน้า ความแก้มแดงๆมัน nutcracker nutcracker คือเขาคือ nutcracker ที่ create มาก ที่สามารถปั้นชุดออกมาได้ขนาดเนี้ย อันนี้เก่งมาก อันนี้ present ตลก ชอบ เป็นซานตี้นะ ไปแจกของขวัญช่วยซานต้า แต่บอกว่าแอบไปหากิ๊กด้วย ไปแจกด้วยทำความดีด้วยหาผัวด้วย แต่โดยการแต่งตัวจะรู้สึกว่าง่ายไปหน่อยง่ายแหละค่อนข้างง่ายมาก อ่ะคนนี้นี่ อันนี้คือบอกเลยว่าจะคาดไม่ถึงอ่ะ ไม่คิดว่าจะมีคนแต่งเป็นพระเยซู แล้วก็ไม่คิดว่าเดินออกมาแล้วคือ ภาพลอยมาเลยคือไม่ต้อง present อะไรรู้แล้วว่าเป็นใคร ด้วยความสีความหน้าความผมความดอกไม้บนหัวความนกถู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 กแล้วถอดรองเท้าด้วยตบมือเลยเดินออกมาคือแบบได้มากคนนี้นะ คนนี้นะคะ เป็นซานต้าที่ดูหุ่นดี น่าจะเป็นผัวอีนั่นแหละผัวใหม่ของอีซานตี้เมื่อกี้นะ อย่างที่บอกธีมซ้ำเยอะแต่คนที่แต่งถึงจริง ๆ คือคนก่อนหน้านี้ ส่วนคนนี้กับคนก่อนนั้นเนี่ยคนแรกอะถือว่าทำออกมาก็มองว่าเป็นมาลายเหมือนกัน คือพูดก็พูดคนที่อยู่ในหัวแจ๊สสามคนที่รู้สึกว่าแน่ๆนะ นี่มาลายคนนี้คืออาจจะดูง่ายนะ อาจจะดูง่ายมากก็มาลายนี่ทำไมอ่ะแต่อย่าลืมว่าการ create หรือการเลือกเลือกอะเขาฉลาดเลือกฉลาดเลือกที่จะเลือกหน้านี้ คือต้องบอกก่อนว่ามันใช้ วี พี นะรอบเนี้ยเป็นการใช้ วี พี เพราะฉะนั้นใครไม่มี วี พี อาจจะเสียเปรียบแต่ว่านั่นแหละทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ฉลาดในการเลือก เพราะว่าถ้าเราไม่มี วี พี เรารู้สึกว่าเราใช้หน้านั้นไม่ได้ เราก็แต่งอย่างอื่นได้ ถือว่าเป็นคนที่ฉลาดเลือกฉลาด create ฉลาดประดิษฐ์ออกมา คนต่อมาคนนี้อันนี้คือความเก่งแบบเก่งความประดิษฐ์ทุกอย่างอยู่แล้ว คือขึ้นชื่อว่าสกายเนี่ยบอกก่อนว่าน้องเขาแข่งเป็นผู้ชนะในทีมทศกัณฐ์มาแล้ว แล้วสกายเนี่ยเขาไม่ได้แข่งมาเลยเพราะว่าแจ๊ดไม่ให้ไม่ให้คนที่หนึ่งแข่งถือว่าคนนี้เก่งมาก น่าจับตามองมาก คือน้องคนนี้เขาชื่ออะไรอ่ะ คือแจ๊ดเพิ่งเคยเห็นหรือหรือเขาเปลี่ยนชื่อวะเขาเดินออกมาเขาชื่ออะไรนะคูโรโรเพิ่งเคยเห็นน่ะเพิ่งเคยแข่งครั้งแรกมั้งแต่เก่งว่ะ อันนี้เก่งว่ะ สามคนนี้ที่แจ๊ดรู้สึกว่ายังเลือกไม่ได้ ตัดแอเรียลออกแล้วกัน มาลายออกไปหนึ่งเหลือนักแคคเกอร์กับพระเยซู เอาหน้างานแล้วกันนะคะทุกคนเอา react ของเราเลยแล้วกัน พระเยซูแล้วกัน ได้ที่หนึ่งของคริสต์มาสดีไปนะคะทุกคนป๊อปเมอร์ และเรายังมีรางวัลพิเศษเหมือนกันนะคะ ซึ่งรางวัลพิเศษเนี่ยเดี๋ยวจะขออนุญาตสัมภาษณ์สปอนเซอร์ของเราพี่ไนท์ก่อนนะ พี่ไนท์อยู่ไหม
อยู่ครับ
พี่ไนท์คิดว่าในสายตาพี่ไนท์พี่ไนท์ชอบใครที่สุด
มันจะมีคนหนึ่งที่ออกมาแล้วคือ ไม่ค้านสายตาเลย
อืม
น้องสกาย
น้องสกายจะแบบว่าโอ้ยดีใจจังที่พี่แจ๊ดไม่ได้เลือกที่หนึ่งเพราะว่าได้รางวัลพิเศษได้รางวัลเยอะกว่า <laughs> หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้สองรางวัลนะคะมีผู้ชนะสองคนนะมีคนที่ได้หนึ่งกับคนได้รางวัลพิเศษนะทุกคนโอเคต่อไปเดี๋ยวจะเป็นรางวัลของคริสต์มาสเลวแล้วกันนะโอเคมาที่คริสต์มาสชั่วร้ายก่อนนะต้องบอกก่อนว่าคริสต์มาสดีเมื่อกี้ก็สมคำล่ำลือนะพระเยซูเงี้ยก็อืมมาในคอนเซ็ปต์คริสต์มาสดีก็เลิศหรือแม้แต่อ่านักแคคเกอร์เงี้ยก็เลิศถือว่าตรงคอนเซ็ปต์มากต่อมามาที่คริสต์มาสเลวซึ่งคริสต์มาสชั่วร้ายเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโจทย์คืออะไรเรายังงงเลยตั้งโจทย์ยังงงเองก็ให้น้องคิดออกมาซึ่งตอนนี้น้องคิดออกมาได้ค่อนข้างจะดีกันทุกคนนะคนแรกซาตาน not Santa เป็นเป็นการเล่นคำที่แบบจะชอบนะชอบมากคนนี้ถือว่าเล่นคำได้เก่งเลิศดูรู้ว่าเป็นกระเทยแต่งดูรู้ว่าเป็นยมทูตกระเทยอะ คนเนี้ยเขาจะอิงกับเอ่อหัวหน้าเอฟของเขาก่อนหน้านี้เป็นแฝดกันอันนั้นแฝดพี่นี่แฝดน้องถือว่าเป็นคนที่ทำคอนเซปต์ลิงก์กันได้เลิศเนื้อเรื่องเดียวกันน่ะเป็นเนื้อเรื่องแบบด้วยกันทั้งพี่ทั้งน้องและแต่งออกมาเนี่ยก็สวยก็ถือว่าเป็นปีศาจดูรู้ว่าอันนั้นคือดีอันนี้คือร้ายได้แต่ด้วยความ texture ต่างๆอาจจะดูง่ายนิดนึงแต่ก็นั่นแหละมันมันถือว่าเก่งเพราะว่าเขาอิงเนื้อเรื่องเดียวกันคือนัทแคคเกอร์ไอราชาหนูเนี้ยแต่ก่อนนะแจ๊จะชอบดูเรื่องหนึ่งก็คือบาร์บี้ซึ่งคนเนี้ยเขาก็แต่งเป็นราชาหนูออกมาได้แต่ถามว่าเป็นหนูไหมดูเลวไหมจะรู้สึกว่ามันเป็นหนูที่ดูน่ารักอะดูยังไม่ค่อยเลวแต่ว่าถ้าถ้าอิงอิงความเป็นแบบว่าคอนเซปต์อะมันก็คือเลวแหละก็ถือว่าแต่งออกมาได้สวยมากต้องบอกก่อนว่าตอนแรกก็งงว่าตัวอะไรแต่พอเป็นแคมปัสเนี่ยอ่ะมันก็มีความเป็นไปอยู่แต่ตอนนี้ข้อเสียเลยคือมองไม่เห็นเขาข้างบนมันบังอะแต่เขามีเขาเนาะขามีความเป็นเป็นกวางคือสามารถเล่นให้มันดูมีกวางได้สีเสือน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยก็เลยดูเป็นแคมปัสนะดูแบบเป็นปีศาจในวันคริสต์มาสดีและสี base มันเป็นน้ำตรงน้ำตาลเนี่ยมันเลยดูเป็นเหมือนแบบนั้นเลยนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่า <laughs> ชอบนะชอบหน้าชอบเด็ก Queen Never Cry แต่มันคิดว่าชั่วร้ายยังไงนะคือจะไม่เคยดู เนื้อเรื่องหลักจะเคยแต่อ่านมีมนะก็เลยไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันเกี่ยวคริสต์มาสหรอหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันอันนี้เขาบอกว่าเป็นราชินีแห่งอาณาจักรน้ำที่มาสารภาพรักแต่ผู้ชายเนี่ยไม่เอาก็เลยจะไปลักพาตัวซานต้า <laughs> คือถ้าเป็นซานต้านะซานต้ายืนเท้าเอวแล้วกูเกี่ยวอะไรอะไรเงี้ยซานต้าคือเป็นมีมเท้าเอวแล้วแต่เข้าใจเนื้อเรื่องก็คืออารมณ์เหมือนแบบว่าโมโหความรักโมโหแบบอุ้ยฉันไม่ได้รับรักนะฉันกูจะไม่ให้โลกนี้มีความสุขไปลักพาตัวซานต้ามาโลกนี้ได้แต่ความทุกข์ก็เลิศเขาไปว่าอาณาจักรน้ำมันไม่เหมือนสายน้ำมันเหมือนน้ำแข็งเหมือนเหมือนราชินีเอลซ่าก็เลยรู้สึกว่าเขาพิมพ์ผิดหรือเปล่าพิมพ์ตกหรือเปล่าเพราะว่ามันดูไม่ใช่น้ำอ่ะคือใครดูก็รู้ว่าเป็นน้ำแข็งแล้วด้วยความเนี่ยกวางไงนะกวางโดนฟิชมาเลยเนี่ยบอกเลยว่าแคมปัสเนี่ยเหมือนแคมปัสมากกว่าอย่างหนึ่งนะคืออ่ะตรงๆเอาพูดตรงคือแคมปัสมันยังไม่มีตัวที่แบบตายตัวมันยังไม่มีที่แบบว่าต้องแบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอาจจะ inspire มาแต่ถ้ามองแล้วเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นปีศาจวันคริสต์มาสเนี่ยอันนี้จะเหมือนแคมปัสมากอันนี้เหมือนเลยคือดูรู้แล้วว่าโอ้โห คิดมาน่ากลัวว่ะ แล้วคือขาเขือก็ดูมีความเป็นปีศาจแบบนั้นเลยนี่เล็บเล็บยาวเชียอีดอกเล็บเจลมาก จริงๆ Terrifier เนี่ยมีหลายภาคแล้ว และเนี่ยบอกเลยว่าเก่งอีกแล้วว่ะสกายปะ เก่งอ่ะ คืออันเนี้ยมันเออมันมันเก่งอ่ะ คือจะเก่งเกินไปไหม อันนี้คือ texture ความหน้า ความเลือดเปื้อนหน้า ความสีขาวดำ Terrifier ฆาตกรมาก อันเนี้ยจะคิดว่าแต่งเป็นมันชื่อกินกินส์กินส์มั้งกลินส์ที่เป็นตัวเขียวอะแต่ไม่น้องเขาบอกเขาแต่งเป็น <laughs> หุ่นเอลผีสิง หลุดออกมาบิดกีใส่ชะนีที่เพียวๆ <laughs> คือคนนี้เขาตลกอ่ะเขาพิมพ์อะไรมาตลกกันเนาะคืออันเนี้ยเขาบอกเป็น Evil Santa ใน Dress to Impress อุ้ยสวยนะ สวยเลยสวยเลย หน้าเนอร์หรืออะไรเงี้ยอุ้ยคนนี้เก่งว่ะ แล้วคุโรโรไปอยู่ไหนมาทำไมไม่ได้แข่งทักรอบแล้วหรือว่า หรือว่าเขาเอ่อหลุด หรือว่าไม่หลุดนี่คือแบบว่าไม่ได้เลือกเขาแบบว่าไม่ได้จิ้มโดนเขาอะแต่เขาเก่งมาก แต่ในเรื่องของการแต่งตัวเนี่ยสวยเลยสวยแต่คิดว่ามันก็ดูง่ายไปง่ายไปนี่คือแบบว่าอ่ะเราก็แค่เอา inspire อันนั้นมาที่เราเห็นใน Dress to Impress อยู่แล้ว เอามาแต่งเป็นเวอร์ชันผู้หญิงใน Dress to Impress แต่เลยคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ด้วยความดีไซน์สวยอ่ะอ๋อสวยเลยแล้วก็คอนเซ็ปต์คือเลิศอันเนี้ยเป็นตัวอย่างของง่ายแต่เลิศก็เป็นเอลไงก็คิดว่าอะไรก็เอลฆ่าซานต้าแม่งเลย คือเลิศคือ dark นะเนี่ย อันนี้คือ dark นะ อันนี้คือมัน dark มันเลิศมัน dark นะ มันน่ากลัวนะคะ มันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่แบบว่าเออธรรมดานะ อันนี้ก็ถือว่าเลิศง่ายแต่แต่ตรงคอนเซปต์นะ โดยดีไซน์เนี่ยสวยมีการซ้อนนู่นซ้อนนี่เป็นเอลฟ์ที่ดูแบบว่าบ้าระห่ำดีนะ เขาบอกเป็นราชินีน้ำแข็งจากนิทานเด็ก อ่ะ มาพูดถึง texture นะคะ texture เนี่ยมีหลาย layer มาก มีชุดใหม่ด้วยที่มีชุดเอ่อที่จะเอาผ้ามาเล่นนะ มีชุดซ้อนอุ้ยกระโปรงสองสามตัวเลยมั้งเนี่ย แต่การซ้อนชุดอะง่ายก็จริง คือการซ้อนชุดมันมันก็แบบไม่ได้ยากหรอก แต่ว่าทาสีน้ำเงินตู้หมดเลยอะมันก็เลยดูแบบว่าอาจจะไม่ยากขนาดนั้น มันดูน้ำเงินทาไปหมดเลย ตอนนี้ในใจแจ๊ดมีอยู่เอ่อสองคน คือน้องสกายหนึ่งคนกับนี่ อันนี้ก็เลิศจะขอให้คะแนนเป็นสกายแล้วกัน สกายคือที่หนึ่งของอ่าคิดว่าชั่วร้ายนะคะ พี่ไนท์คิดว่าใครโดนใจพี่ไนท์ที่สุดในบรรดานี้
ก็คนก่อนหน้าสกายไงแก
อ๋อ คิดเหมือนแจ๊ดเลยใช่ไหมก็คือนี่เนาะแคมปัสเนาะเลิศโอเค
เออ ใช่ มันดูเหมือนกว่าไอ้คนแรกคนแรกที่ออกมา
ใช่ใช่ดูมีความเป็นเนาะมีความคริสต์มาสที่ดูรู้ว่าเป็นปีศาจคริสต์มาสเนาะอืม
อ่าแต่แต่แต่พอเพิ่มสองรางวัลเลยไหมรางวัลละหนึ่งร้อย
จะเพิ่มอีกเหรอ
ใช่
โอ้ยเลิศเกินอ่าพี่พี่นายอยากเพิ่มคนไหน
ก็พี่แจ๊ดเลือกเลยดีหนึ่งเร็วหนึ่ง
โอ้โหเลือกเองเลยเหรอเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกอันดีให้ก็ได้ทั้งนั้น
ถ้าเขาแต่งแบบนี้แต่เน้นสีที่มันเป็นซานต้ากว่านี้ มันน่าจะ work กว่านี้ ส่วนราชาหนูเนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่ามันน่ากลัว แต่ถ้าพูดว่าราชาหนูเนี่ยนัท Nutcracker มันก็ดูมันก็เลวอะแต่จริงๆคนนี้หน้าเขาก็ดูแบบไม่ใช่คนดีอยู่นะ คนนี้แล้วกัน ของแจ๊ดเป็นคนนี้แล้วกันพี่ไนท์ได้แหละ
ถ้าเป็นไอคอนของวันคริสต์มาสก็ต้องเป็นมาลาย
ก็คือมาลายคนนี้เนาะ
ใช่
เออ ปรบมือ อุ้ยนี่มีการเพิ่มรางวัลด้วยนะเนี่ยน้องๆน่าจะดีใจมากเดี๋ยวนะที่หนึ่งสองรอบไอ้ที่หนึ่งต่อเต่ากับไอ้ที่หนึ่งนอนเนนชนะสองรอบเลยนี่โหดเกิน